อยู่ตรงบันไดปะ
หนีไปโคตรไกล ระวังแซมมาจิมมี่เดินมาทางนั้น
โดนโดน
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เอาดาวเลยเนี่ย
ฟิว
เพื่อนตีให้
โอเคขอบคุณ เออ
โอ้
เฮ้ยเจฟทำได้ดีนี่หว่า สุดยอด เอ้ยอูไหลไหล
เฮ้ยแจ๊ค นี่ยังไง
อย่าเท่อยากไหล
อย่างนี้
สุดท้ายความเป็นนิรันดร์ก็สู้ดาบเจดไม่ได้
เออ ดาบเจดมันดาบทำละทลายนิรันดร์เว้ย
เออ
ได้อีกตัว เอาเฮ้ย
พอตีใครแล้วไม่มีใครมา
อ๋อ sorry พอดี กำลังตุกตะตุติอยู่กับข้างหน้า แต่มันยังก็เป็น secure area เพราะงั้นเราก็ พอคุยกันรู้เรื่องอยู่ มันรออยู่เว้ย
<laughs> น่าสมเพช
ได้
เคนเคนเคนฉันโดนฉันจะโดนปาดเคน อย่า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 ชุบ
เอ้ย sorry พี่ก็ใจเร็วไปหน่อย อยู่นี่
เฮ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยจริงๆ
คาชังก้าคาชังก้า
ภาพเบลอภาพเบลอ
อ้า
นุ่ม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  พี่บอกเจออะไรบัณฑิตอะ
สู้ๆนะเจด อืม เออบัณฑิตก็อยู่ข้างนอกอ่ะ
อือฮึ
เสียฉันไปคนเดียวก็ผ่านเหรอแสดงว่าฉันเป็นตัวเลือกในการเสียสละ
ยิงหลังเลย ตัวอะไรตัวดูดกระสุน
โอ้ยมันตัวถูกกระสุนเล่นไม่รู้เรื่องเจ็บหางตา
เก็บหนังตาด้วยพระเจ้าช่วยกล้วยหอม
ตรงไหนสปอร์ต
อ๋อ
เข้าเข้าเข้าห้องนู้นเหรอ
ห้องนู้น แล้วก็หน้าประตูด้วย เข้ามาละ
เอาเฮียเฮีย
โอ้ยไอ้เหี้ยมันอื้อหือ บุกกระจายกระจายมากค่ะ
อุ้ยเกือบตาย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ระวัง
ฝั่งนี้ปะไม่มั่นใจนะเออฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งฝั่งนะ
เอออยู่ไอตรงรูที่เจาะเลงจิมมี่อยู่
เราไม่ได้ครับ
อ่ามีคน spot ได้นะ
เนี่ย
เออ spot จนไม่มีที่ไปอะ แน่งนิ่งว่ะ spot จนปวดหัวไอ้เวรเดินออกห้องมาแล้วนะ
เอาห้องไปละไปอยู่ด้านไปด้านนู้นนั่น
เฮ้ย
เออ
อื้อหื
โอ้โหวัดซ่านเป็นไงล่ะ
อ วาซอน
วัดซ่าน
ไอจะ
ดูหนัง
ไอจะ อะไรฮะไอจะไอจะติดอยู่ให้แหลกคือ
อ้าวแล้วลูกยกขาเฉย
เจอเยอะเดี๋ยว
มันยกหลายรอบแล้วนะทุกตัว
ยก ยกยกยก
เมื่อกี้แบบ เมื่อกี้รอดตายได้ไงไม่รู้ตอนที่เดินเข้ามามีไอ้แคปพี่เต่าหรือตัวอะไรหันหลังผมหันหลังให้มันอะ
เออ
อืม
เลือดเคนเหลือเท่าไหร่ตะเกีย
เดอะสี่
อื้อหือ โคตรเดือด
วันนี้มากระดวงอะ
สุดเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยคือวันดีมาก